สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับคุณครูจุฬารัตน์ศรีสงครามในรายวิชาภาษาไทย และในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปทบทวนเรื่องของคำพ้องค่ะ คำพ้องคืออะไร คำพ้องคือคำที่มีการเขียนหรืออ่านออกเสียงเหมือนกัน แบ่งเป็นสองชนิดนะคะ มีพ้องรูปแล้วก็พ้องเสียงค่ะ ลักษณะของคำพ้องรูปเขียนเหมือนกัน อ่านออกเสียงต่างกัน ความหมายต่างกัน มาดูตัวอย่างคำพ้องรูปค่ะ คำแรกนะคะ อ่านว่าเพลา หมายถึงเวลา อ่านแบบที่สองคืออ่านว่าเพลา หมายถึงแกนสำหรับให้ล้อหมุน ต่อไปค่ะ อ่านว่าปรัก ซึ่งแปลว่าเงิน และแบบที่สองก็คืออ่านว่าปะรัก ซึ่งแปลว่าหักหรือพังค่ะ ต่อไปคำนี้ค่ะ อ่านว่ากรี หมายถึงโครงแข็งแหลมที่หัวกุ้ง แล้วก็อ่านว่ากะรี หมายถึงช้างค่ะ คำต่อไปนะคะ อ่านแบบแรกก็คืออ่านว่าเสมา หมายถึงเครื่องหมายบอกเขตโบสถ์ และก็อ่านแบบที่สองคือเสมาหมายถึงหญ้านะคะ ต่อไป อ่านแบบแรกอ่านว่าครุ หมายถึงภาชนะชนิดหนึ่งมีหูหิ้วใช้ตักน้ำ และก็อ่านว่าครุ หมายถึงครูหรือว่าแปลว่าหนักนั่นเองค่ะ ต่อไปอ่านได้สองแบบเหมือนกันนะคะ อ่านว่าปักเป้า หมายถึงว่าวชนิดหนึ่งมีหางยาว และก็อ่านอีกแบบหนึ่งก็คือปักกระเป้า หมายถึงปลาปักกระเป้านั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูคำพ้องเสียง ลักษณะของคำพ้องเสียงนะคะ อย่างที่บอกเขาบอกว่าพ้องเสียงแสดงว่าต้องมีเสียงเหมือนกันก็คืออ่านออกเสียงเหมือนกันนั่นเองค่ะ เขียนต่างกันความหมายก็ต่างกัน มาดูตัวอย่างของคำพ้องเสียงกันบ้างค่ะ คำว่าการคุณครูยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูสามการด้วยกันนะคะ การตัวแรกกอไก่สระอารอเรืออ่านว่าการหมายถึงงานหรือสิ่งที่ทำ การที่สองนะคะกอไก่สระอาลอลิง อ่านว่าการหมายถึงเวลา และก็การตัวที่สามหมายถึงทองค่ะ ต่อไปเป็นคำพ้องเสียงคำว่าโจทก์บ้างค่ะ คำว่าโจทก์คำแรกนะคะ หมายถึงผู้ฟ้องคดีต่อศาลนะคะ แล้วก็โจทก์อันที่สองหมายถึงคำถาม และก็โจทก์คำที่สามหมายถึงพูดกันแซ่เซ็ง ต่อไปเป็นตัวอย่างพอคำพ้องเสียงคำว่าพักค่ะ พักตัวแรกหมายถึงหยุดชั่วคราว พักตัวที่สองหมายถึงหมู่คนที่รวมกันเป็นฝ่าย และก็พักตัวที่สามหมายถึงใบหน้านะคะ อ่า คุณครูมีแบบทดสอบมาให้เด็กๆลองทำ มีทั้งหมดสิบข้อ ลองช่วยกันตอบนะคะ ข้อแรกคำพ้องหมายถึงข้อใด อ่ะ เด็กๆดูสิคะ เด็กๆคิดว่าคำพ้องหมายถึงข้อใดในสี่ข้อนี้ คำตอบที่ถูกต้องคือ คำที่มีลักษณะอย่างใดอย่างหนึ่งเหมือนกัน อย่างเช่นถ้าพ้องรูปก็แสดงว่ารูปก็คือเขียนเหมือนกัน ถ้าพ้องเสียงก็คือมันมีเสียงที่เหมือนกันนั่นเอง ข้อสอง ข้อใดคือความหมายของคำพ้องรูป ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่ะ เด็กๆลองดูสิคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ คำที่เขียนเหมือนกันแต่ความหมายต่างกันนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อสาม คำในข้อใดมีคำพ้องรูป ง่ายที่สุดเลย คำว่าอะไรคะลูก เฉลยเลยนะ คำว่าปักเป้านั่นเอง หรือปักกระเป้า ต่อไป ข้อสี่ คำในข้อใดหมายถึงภาชนะสารที่ใช้ตักน้ำ คำตอบคือ ครุนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อห้า ข้อใดต่อไปนี้มีคำพ้องรูป ในสระน้ำแห่งนี้มีปลาแหวกว่ายอยู่ในสระมากมาย ตัวเลือกที่สองนะคะ ผู้คนต่างแห่แหนมาดูจอกแหน คำตอบที่สามนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ห้ามเด็กๆเล่นสาดน้ำกันเด็ดขาด และตัวเลือกสุดท้ายนะคะ วันนี้วันศุกร์ฉันมีความสุขที่สุดเลย ข้อไหนมีคำพ้องรูปคะ อ่า ข้อสองนั่นเอง ผู้คนต่างแห่แหนมาดูจอกแหน แต่ครูคะ ข้อหนึ่งก็มีคำว่าสะเหมือนกันนะคะ แต่สะในที่นี้มันเป็นคำเดียวกันนะคะ ถ้าในโจทย์มันมีคำว่าสะ แล้วก็มีคำว่าสระ อันนี้ถึงจะตอบได้นะคะ ต่อไปมาดูข้อหกกันต่อค่ะ ประโยคใดต่อไปนี้ไม่มีคำพ้องเสียงนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง ครูห้ามนักเรียนเล่นสาดน้ำในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ ใช่ไหมเอ่ย ตัวเลือกที่สอง ท่านขุนให้บ่าวเปลี่ยนเพลารถให้เสร็จในเพลาเที่ยง ตัวเลือกที่สาม ให้นักเรียนพิสูจน์สมการจากสูตรที่กำหนดให้ และตัวเลือกสุดท้าย ดูหน้าเธอสิ ช่างน่ารักเหลือเกิน ข้อใดไม่มีคำพ้องเสียงคะ ชัดเจนที่สุดเลยคือคำว่า อ่า คือคำว่าเพลา นั่นก็คือข้อสองนั่นเอง เพลากับเพลาใช่ไหมคะ ซึ่งสองคำนี้เป็นคำพ้องรูป ข้อเจ็ด ข้อคำในข้อใด เป็นคำพ้องเสียง คำในข้อใดเป็นคำพ้องเสียง ผูกพันวันพุธ สุขสันต์ คัดสรร อนุบาลฤดูกาล สระอะ สระว่ายน้ำ อันไหนที่มันมีเสียงเหมือนกันลูก ง่ายมากเลยคือ อ่า ตัวเลือกที่สองนั่นเองค่ะ ต่อไปข้อแปด ประโยคใดมีคำพ้องเสียงมากที่สุด คำพ้องเสียงนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง เขายืนตักบาตรบนบาทวิถี มีกี่คำคะ ตัวเลือกที่สอง น้องเพิ่งถูกผึ้งต่อยเมื่อเช้านี้ น้องเพิ่งถูกผึ้งต่อยเมื่อเช้านี้ มีกี่คำคะ ตัวเลือกที่สาม วันนี้วรรยาเรียนเรื่องวรรณยุกต์ วันนี้วรรยาเรียนเรื่องวรรณยุกต์ และตัวเลือกสุดท้าย คุณย่านั่งตัดหญ้าที่สนามหน้าบ้าน คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ใช่ค่ะ คำว่าวันมีสามก็คือวรรยา วันนี้ แล้วก็วรรณยุกต์ ต่อไปข้อเก้า คำในข้อใดเขียนไม่ถูกต้อง อาหารสุก ความสุข มะม่วงสุก วันศุกร์ มันมีคำหนึ่งนะคะ นั่นก็คือ มะม่วงสุก คำว่าสุกจะต้องใช้เหมือนกันกับคำว่าอาหารสุกก็คือใช้กอไก่เป็นตัวสะกดค่ะ และข้อสิบ คำในข้อใดหมายถึงทอง คุณครูยกตัวอย่างไปแล้วนะคะ คำว่า การตัวเลือกที่หนึ่งนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไหนใครทดสอบแล้วถูกหมดทั้งสิบข้อบ้างเอ่ย ปรบมือให้กับตัวเองค่ะ เก่งมากๆเลย หลังจากเด็กๆเรียนเรื่องของคำพ้องรูปแล้วก็คำพ้องเสียงแล้วนะคะ เนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเราก็เรียนเรื่องคำพ้องเช่นเดียวกัน และคุณครูให้เด็กๆทำใบงานเรื่องของคำพ้องรูปนะคะ มาสัปดาห์นี้คุณครูมอบหมายงานให้เด็กๆทำก็คือใบงานเรื่องของคำพ้องเสียง มีทั้งหมด แปด ข้อด้วยกัน ให้เด็กๆนะคะดูคำชี้แจงให้ดี เขาบอกว่าให้นักเรียนนำคำพ้องเสียงในวงเล็บมาเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง นะคะ ให้เด็กๆคัดลอกใบงานลงในสมุด แล้วก็เลือกคำในวงเล็บเพียงหนึ่งคำมาตอบในช่องว่างให้ถูกต้อง ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ อ่านดูบริบทของประโยคหรือข้อความในโจทย์ให้ดี และ เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดมาตอบนะคะ หวังว่า เด็กๆจะมีความสุขในการเรียนในชั่วโมงนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับชั่วโมงหน้านะคะเด็กๆ สำหรับชั่วโมงนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ